อ๋อทางนี้ต้องข้ามได้ได้เห็นไหม
ฮะ
ต้องหันเม็ดอ่ะ ได้
เป็นเพชรอ่ะได้ได้ได้ เอาไปเรื่อย
ไปจุดละไอ้ช่วยช่วยช่วย
ร้อยสอง มันเกินมาสองแต่ว่าไอ้เครื่องรุ่นนี้ มันเป็นท่อของบริษัทที่ห้อยมาเลย มันจะมีอยู่สองตัวคือท่อตัวเนี้ย ตรงนี้ก็เป็นท่อเก็บเสียงนะ ได้เลยไอ้นี่คือของแป๊บเลย นี่นี่คือดัดแปลงแน่นอน
ถ่ายรูปกอเรามาน้องให้กันนะ
เอาเพื่อนเพื่อน ต่อน้ำต่อน้ำเย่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวัดกันเอาก่อนวัดกันมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อนเอาที่ร้อยเลย
เข้าไปเข้าไป
เข้าไปเข้าไปเดี๋ยวอย่าเพิ่งต่อเอาร้อยสามสิบแปดเอาถ่ายรูป เอาร้อยสามสิบแปด อันนี้ยังไม่ได้ต่อน้ำ ครับผมอ้าวทีนี้
นี่ก็ให้เลยนี่แล้วให้
ต่อน้ำต่อน้ำเอาวัดดู
ไปไป โอเคโอเคโอเค
เอาต่อน้ำวัดดูทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สามจุดหนึ่ง ดูเจอ
อินโดเซล
เร่งเลยโอ้เร่งเลย
ร้อยสี่ ร้อยสี่เกินแบบเลยนะพี่
เท่าไหร่นะ
ร้อยสี่พี่ร้อยสี่จุดสอง
ร้อยสี่สิบสอง
แต่ล่าเราก็พี่เบิร์ดไม่เอาไปจอดหรือเปล่า
ใจเย็น